ความไม่แน่นอนหรือโอกาสที่เราจะไม่ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนตามที่คาดหวังเอาไว้ เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้อยู่เสมอค่ะ โดยทั่วไปแล้วนักลงทุนเมื่อลงทุนไปแล้ว มักจะคาดหวังผลตอบแทนที่เป็นบวกจนอาจทำให้ลืมไปว่าโอกาสมาพร้อมกับความเสี่ยงเสมอ โดยในโลกของการลงทุนนะคะ ก็มีความเสี่ยงอยู่ 2 ประเภท คือความเสี่ยงที่เป็นระบบและไม่เป็นระบบ ซึ่งเป็นเรื่องที่นักลงทุนควรจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจเพื่อรับมือปรับพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมตามสถานการณ์ค่ะ สำหรับปัจจัยความเสี่ยงที่เป็นระบบนะคะ เรียกได้ว่าเป็นโปรแบบเหมาๆซึ่งถ้าหากเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วไม่ว่านักลงทุนคนไหนก็ต้องได้รับผลกระทบไปตามๆกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะเกิดจากปัจจัยมหภาคหรือ macro factor ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ย สภาวะตลาด หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาโดยไม่คาดคิดค่ะส่วนปัจจัยความเสี่ยงที่ไม่เป็นระบบเรียกได้ว่าเป็นความเสี่ยงแบบตัวใครตัวมันค่ะ มักจะเกิดจากปัจจัยด้านจุลภาคหรือ micro factor ที่ส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์บางอย่าง บางประเภท บางกลุ่มธุรกิจในบางช่วงระยะเวลา ยกตัวอย่างเช่น นโยบายภาครัฐบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรม ก็อาจจะกลายเป็นความเสี่ยงด้านอุตสาหกรรม หรืออาจจะเป็นความเสี่ยงในด้านธุรกิจ รวมถึงสภาพคล่องของธุรกิจนั้นๆก็ได้ค่ะโดยนักลงทุนสามารถรับมือความเสี่ยงต่างๆนี้ได้นะคะ ด้วยการศึกษาดูว่าสินทรัพย์ที่เราสนใจลงทุนอยู่มีความเสี่ยงในด้านอะไรบ้าง และในแต่ละด้านนั้นส่งผลกระทบทางบวกหรือทางลบต่อสินทรัพย์การลงทุนยังไง เพื่อที่จะได้นำมาปรับพอร์ตการลงทุนของเราให้เหมาะสมตามความต้องการ สอดคล้องตามสถานการณ์ และสามารถบรรลุเป้าหมายในการลงทุนได้ค่ะ โดยวิธีการคลาสสิกที่นักลงทุนมักทำกันก็คือการกระจายความเสี่ยงค่ะ ว่ากันว่าสินทรัพย์ประเภทเดียวกัน ถ้าเลือกลงทุนได้มากถึง 15 ตัว จะช่วยลดความเสี่ยงที่ไม่เป็นระบบออกไปได้ทั้งหมด คงเหลือแต่ความเสี่ยงที่เป็นระบบเอาไว้เท่านั้นแต่ทั้งนี้นะคะนักลงทุนก็ควรที่จะกระจายการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภทด้วย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตราสารหนี้หุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ รวมถึงการลงทุนในทองคำทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการถ่วงสมดุลผลตอบแทนการลงทุนให้ไม่มีความผันผวนมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นนะคะ ในช่วงที่ราคาหุ้นปรับตัวลดลง โดยทั่วไปแล้ว ราคาทองคำก็มักจะปรับตัวสูงขึ้น หรือจะเป็นในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยกำลังปรับขึ้น การลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นก็ให้ผลตอบแทนที่ดีด้วยเช่นกันค่ะทั้งนี้นอกเหนือจากการที่เราจะทำความเข้าใจเรื่องปัจจัยความเสี่ยงต่างๆ และการกระจายการลงทุนแล้ว การที่เราเลือกลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่สามารถยอมรับได้ และเป้าหมายในการลงทุนของตัวเองก็ยังเป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะ